สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ก็
รายการ Club เอฟ
Club FM by four-mod
เอ็ม ค่ะ ใช่แล้วค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะดีใจจังเลยก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ส่งจดหมายเข้ามาเยอะขนาดนี้แล้วค่ะ แล้วก็มีการติชมเข้ามาด้วยนะคะ
ค่ะ
ว่ารายการของเราเป็นยังไงบ้างสาระไม่มีเลย
ไม่มีค่ะ
วันนี้ค่ะประเด็นของเราก็คือ
คนดีนาทีสุดท้าย
คนดีนาทีสุดท้ายก็ส่งกันเข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะ นี่แต่ว่าเราคัดแต่เรื่องเด็ดๆเท่านั้นนะคะ ที่จะมาอ่านกันในวันนี้ เรื่องแรก
สวัสดีครับพี่โฟสุดสวย อืม พี่มดที่รักของผม ผมชื่อลูกชิ้นครับ วันนี้ผมมีเรื่องมาเล่าให้ฟังครับ เป็นเรื่องที่ผ่านมาไม่นานนี้เอง ไม่รู้คนที่แต่งเพลงที่พี่ๆร้องเนี่ยแต่งมาเพื่อผมหรือเปล่า เพราะทุกครั้งที่ได้ฟังเพลงของพี่ๆจะเหมือนชีวิตของผมเลย
โจลูกชิ้นน่าสงสารจัง
นางชอบผู้ชาย แล้วนางบอกว่านางมีแฟน
อืม
และแฟนคนแรกเนี่ยชื่อนัท คือนัทก็เป็นผู้ชายที่น่ารัก แต่ปัญหาก็คือต้องแอบครอบครัวนัท คือต้องแอบคบง่ายๆ
อืม
ไม่ให้ครอบครัวของนัทรู้อะไรเงี้ยว่าแบบ
อืม
คือกลัวไงคือกลัวที่บ้านจะว่า
อืม
อ่า แต่ว่าทั้งสองคนเนี่ยก็เหมือนกับว่าประคับประคองความรักกันได้ไป ครั้งปีคืออะไรอะ
หนึ่งปีแล้วกันตีมั่วๆเลย
ปีหนึ่งจบ เอ๊ะ สุดท้ายก็ต้องปล่อยมือจากกันไป แบบไปกันไม่ไหวไงครอบครัวกีดกัน
เพราะ
แต่ก็มีการ return U-turn กลับมา
นั่นไง
นาง return
รักไงมันห้ามกันไม่ได้หรอกมันมีแรงดึงดูดกันใช่ไหมคะลูกชิ้น
อ่า
มันเหมือนแม่เหล็กอะแม่เหล็กเนี่ยพอมันเจอกันมัน spark มันจะดูดกันหนุกเลยค่ะ
พี่โฟ มันมีต่อ
อะไรต่อ
ที่เลิกกลับไปเนี่ย นางกลับไปคบกับชะนี
อืม ถ้าเกิดเข้าใจไม่ผิดนะคะลูกชิ้นมีแฟนชื่อนัทแล้วนางก็เลิกกันไปแต่นัทเนี่ยเคยมีแฟนเป็นผู้หญิงนัทก็เลยกลับไปคบกับผู้หญิง
อ่า
ฉันตกใจนึกว่าลูกชิ้นกลับไปคบกับแฟนเก่าไอ้นัทที่เป็นผู้หญิงโอ้นี่ไม่งั้นจะแซ่บเวอร์
ทำให้น้องลูกชิ้นนี่เสียใจมาก ที่รู้ว่านัทเนี่ยกลับไปคบกับชะนีน้อย
อืม
กินไม่ได้ นอนไม่หลับ ทั้งลูกชิ้นและนัทก็ไม่ได้ติดต่อกันเวลาสองปีนะคะ
โห
แต่แล้ววันหนึ่ง Destiny ก็เล่นตลก
นิ้วก้อยนางได้ที่นิ้วก้อยนางทำไมมาชนกันหรอหรือไง
น้องลูกชิ้นก็ไปทำงานที่โรงแรมหนึ่ง แล้วไม่นานนั้นนัทก็มาทำงานที่เดียวกันนะโป๊ะเชะปะแหมปึ้งโป๊ะ แต่ด้วยความรู้สึกที่จบกันไม่ดี
อืม
ด้วยตัวของลูกชิ้นเองเนี่ย ก็มองนัทไม่ดีไปตั้งแต่แบบตั้งแต่ตั้งแต่แรกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนัทแต่ว่านัทเนี่ยก็ทำตัวเหมือนเป็นแฟนกัน
ตั้งแต่แรกที่อืม อ่ะก็มาจี้จาอีออกกันตอนนี้ฝึกงาน
อ่ะ อาจีจ้าเหมือนตอนเป็นคบกัน
อ๋อ
แต่ไม่ได้แคร์ความรู้สึกลูกชิ้นเลย
อ่า
ก็ถามว่าจะทำยังไงดีจะกลับไปคบดีไหมหรือว่าทำตัวเหมือนเดิม ซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่ได้คบกับใคร แล้วนัทเองก็ไม่ได้คบกับใครแล้ว คือชะนีนั้นก็เลิกไปแล้ว
อ๋อ
อ่าแต่ว่าอดีตเนี่ยมันช่างปวดร้าวเหลือเกิน มันคอยย้ำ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 อยู่อย่างนั้น
ก็จริงๆแล้วต้องถามความรู้สึกของลูกชิ้นเอง
อืม
ว่าถ้าเกิดสมมติยังอยากคุยกับเขาอยู่หรือเปล่าแต่ถ้าเกิดเป็นเราอะเราคุยอะฮะ
อ่าใช่ใช่
อ้าวถ้าเกิดมันยังไม่มีใครทั้งคู่อ่ะถ้าเกิดเป็นเราเราก็คุยไงอาจจะแบบ
อืม
ในฐานะที่เพื่อนที่ดีคนนึงเนี่ยไม่ต้องกลับไปคบก็เป็นแฟนก็ได้อะไรเงี้ยถ้าเกิด
อ่า ไม่ของแบบเนี้ยถ้ามันจะใช่มันก็ใช่อย่างน้อยคือก็เป็นเพื่อนกันได้
เออในเมื่อในเมื่อแบบ ในเมื่อนัดยังคุยดีกับเราอยู่อะไรเงี้ยเราก็น่าจะดีกับเขากลับอืมโอเคมาถึงเรื่องที่สองกันบ้างดีกว่านะคะ
อ่า สวัสดีครับพี่โฟและพี่มดผมชื่อซุปเปอร์เก้งหลันละ
โอเคเรียกสั้นๆว่าน้องเก้งละกัน
เรื่องนี้ไม่อยู่ว่าผมได้พบหลักกับผู้ชายคนหนึ่ง
อะไรนะพบหลัก อะไรนะ
พบรัก
พบรัก
น้องเก้งเนี่ยก็รู้สึกดีกับเขามากๆแล้วก็คุยกันตลอดพักหลังๆก็คือไม่ค่อยได้โทรหาคือบีเนี่ยไม่ค่อยได้โทรหาน้องเก้งแล้ว
อืม
เลยน้องเก้งก็เลยไปถามบีเนี่ยว่าแบบเป็นอะไรทำไมหายไป
อืม
บีก็เลยบอกว่ายุ่ง
เออสวยมากเชิดเชิดอย่างเงี้ยเหรออันไหนเธอลองถามฉันสิ
เออ เธอ เธอหายไปไหนมา
ยุ่งอ่ะอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วนางสองคนน้องเก้งกับน้องบีอยู่ดีก็คุยกันเรื่องนู้นเรื่องนั้นเรื่องนี้เยอะแยะมากมาย
อ้าวเดี๋ยวบอกไม่คุยกันเดี๋ยวบอกว่าบีบอกว่ายุ่งไง
ก็ตอนที่นางไปถามไง
อ๋อ
แล้วอยู่ดีก็เลยสัพเพเหระไปคุยกันนอกเรื่องเลย
อ๋อโอเค
น้องเก้งเนี่ย
อืม
ก็เลยไปถามบีว่าแบบมีคนอื่นหรือเปล่าอ๋อนางเจาะประเด็นหลัก
ใครจะตอบล่ะ
เออนางเจาะประเด็นหลัก
อืม
นางก็บอกว่าน้องบีเนี่ยก็บอกว่าถ้าให้ตอบแบบจริงๆไม่ปิดบังนางบอกว่ามี
โอ้ยน้องใจกล้ามากๆนะคะ
อืมน้องเก้งรู้สึกจุกมาก
อืมก็ต้องจุกแหละโหเจอพูดขนาดนั้น
อืม แต่ก็ไม่ได้อะไรเพราะว่าผมอนุญาตให้เขามีคนอื่นอ้าว แต่ห้ามเกินเลยเอาง่ายๆคือคุยกับคนอื่นได้
คุยได้แค่แค่คุยอย่าไปไหนมาไหนด้วยกันอย่าอย่าอย่าเวอร์อย่าออกนอกหน้าเท่านั้นเองอืม
แต่ อ่า น้องเก้งก็ซักถามนู่นนั่นนี่ไปเรื่อยๆจนรู้ว่า
ว่า
บีเนี่ยส่งเสียเลี้ยงดูผู้ชายคนนั้น
โอ้ my god นี่ใส่เหมือนพี่เลย
ซุปเปอร์เก้งหลั่นล้าเลือดขึ้นหน้าเลยจ้ะ
<laughs> เลยขึ้นมาเออปี๊ดไงปี๊ดแตกไง
เออ ซุปเปอร์เก้งหลั่นล้าก็ไประเบิดใส่เขาสุดฤทธิ์นางบอกบีว่าต้องส่งเสียเขาเพราะว่าพ่อแม่เขาฝากให้ดูแล น้องบีว่างั้น ในใจในใจของน้องซุปเปอร์เก้งหลั่นล้าบอกว่าคิดว่าน่าเชื่อเหรอจนคุยกันไปเรื่อยๆ
อ่า
บีก็บอกว่ามีอีกคนเขาให้เงินใช้บ้าง
เก๋มากเก๋มากประเด็นนี้คือเก๋มากบีเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งเลี้ยงนางบีเอาเงินมาให้นางบีแล้วนางบีเนี่ยไปเลี้ยงเด็กผู้ชายเก๋ อ่ะแค่นี้ใช่ไหมจบแล้วใช่ไหม
ยัง
โอ้ยเนี่ยมีแค่เนี้ยทำไมนานจัง
น้องซุปเปอร์เก้งเนี่ยชูคอขึ้นมาได้นิดนึงสักพักน้องซุปเปอร์เก้งก็ต้องหดคอลงเพราะว่าเมียหลวงอย่างผมเนี่ยไม่ได้อะไรเลย น้องซุปเปอร์เก้งหลั่นล้าบอกว่าน้องเขาเนี่ยเคยเลิกกับเขาไปครั้งนึงแล้วแต่เขาก็บอกว่าอย่าเลิกเลยนางก็ใจอ่อนแล้วนางก็บอกเขาว่าถ้าจะคบกันสนใจกันก็พอโทรหาบ่อยๆหลังจากที่แยกกันไปเนี่ยเขาก็โทรหาผมแค่สองวันแล้วก็หายไปเท่านั้นนางก็ Bye bye boy ไม่โทรหาไม่สนใจลบเบอร์สักพักใหญ่ผมก็ได้รับ message จากทางมือถือเขาส่งมาบอกว่าคิดถึงผมมากที่สุดและผมก็ไม่ตอบแล้วเขาก็มาโพสใน เฟซบุ๊ก ว่าคิดถึงผมก็ไม่ตอบกลับไปพี่โฟและพี่มดคิดว่าผมควรจะตอบกลับไปดีหรือเปล่าครับถ้าตอบกลับไปพี่พี่คิดว่าเขาจะให้เงินผมใช้เหมือนที่คนอื่นหรือเปล่า
ซุปเปอร์เก้งนางน้อยใจที่นางไม่ได้เงินเลี้ยงเหรอตัดปัญหาเรื่องเงินไปก่อนถ้าเกิดน้องรักเขาก็กลับไปคุยกับเขาแต่ถ้าเกิดน้องไม่ได้รักแต่อยากที่จะได้เงินของเขาอ่ะ ไม่ต้องไปเอาหรอกเพราะเขาเลี้ยงคนอื่นด้วยแล้วก็จะมาเลี้ยงเราอีกเราอาจจะได้น้อยกว่าคนอื่นก็ได้นะ
ไม่ใช่แค่นั้นนะตอนนี้เขาจะเลี้ยงเราเขาอาจตังค์หมดแล้วก็ได้
เออเอาเป็นว่าเราต้องบอกน้องน้องว่าต้องตัดเรื่องเงินทิ้งไปก่อนเราก็
อ่ะ
ถ้าเกิดทำงานเราก็หา หางานทำใช้เงินตัวเองก็สบายใจกว่าที่จะไปแบมือของเงินคนอื่นนะคะเรื่องต่อไปนะคะเรื่องเรื่องที่สามเรื่องสุดท้ายแล้วสวัสดีครับโฟร์มดสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผมชื่อพานครับตอนนี้ผมอายุสามสิบเอ็ดแล้วผมไปเรียนอยู่ที่ออสเตรเลีย
ออสเตรเลียก็พอเธอ
ผมเรียนอยู่ที่ออสเตรเลียเรียนไปได้เทอมเดียวก็เหงา
อ่ะ อ่ะ
เลยไปเดินเที่ยวดูว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง
อ่ะ
พอจะเดินกลับหอพัก
อ่ะ
ก็กำลังจะข้ามถนนและ
อ่ะ
ไม่คิดว่ารถจะมาอย่าบอกนะว่านาง
ว่า อ่านต่อจะได้รู้
มีผู้หญิงคนหนึ่งเธอวิ่งมาบังรถที่จะชนผมแล้วนางแล้วผู้ชายก็หัวกระแทกเสร็จปุ๊บ
อืม เพื่อ เออ
ผู้ชายก็กลับมารู้สึกตัวอีกทีตอนที่อยู่โรงพยาบาลแล้ว
อ่า
นางพยาบาลบอกว่าผมนอนหลับไปสองวัน
อ่า
และผมก็ถามถึงผู้หญิงคนนั้น
อ่า
พยาบาลก็บอกว่าเธอเป็นนักเรียนโรงเรียนเดียวกับผม
อ่า
ผมก็เลยถามว่าเธอเป็นยังไงบ้าง
อ่า
นางพยาบาลบอกว่าสมองเธอเนี่ยความจำเสื่อม
ไอ้ยะ
ผมก็เลยถามที่อยู่พยาบาลก็บอกว่าเธอฟื้นแล้วแต่ว่าญาติของเธอน่ะนำตัวกลับไปประเทศของเธอแล้ว
แสดงว่านางไม่ใช่คนประเทศนั้น
เธอกลับไปประเทศของเธอนะคะที่อเมริกา
อ่า อเมริกา
พอผมออกจากโรงพยาบาล
อ่า
ญาติของผมก็ไม่ให้เรียนต่อที่นั่นให้กลับมาเรียนที่เมืองไทย
อ่า อืม
ผมก็เลยเรียนจนจบถ้าเธอรู้ว่าผมอยากจะบอกเธอว่าผมอยากจะ ผมอยากจะช่วย
ผมอยากจะช่วยเธอเป็นครั้งสุดท้ายและเป็นครั้งที่ดีที่สุดฝากบอกคนที่ฟังด้วยนะครับการเป็นคนดีไม่สำคัญอยู่ที่เวลาแต่ถ้ามัวแต่ปล่อยให้เวลาหายไปและมาทำดีทีหลังมันก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ
เออนี่คนนี้รู้สึกเข้าประเด็นคนดีนาทีสุดท้าย
ดูดูเป็นเรื่องเป็นราวสุดนะตอนนี้แต่มันยากมากกับการที่แบบไปตามผู้หญิงคนหนึ่งที่เราไม่รู้แม้ทั้งชื่อหรือที่อยู่หรือการติดต่ออะไรก็ตามแต่จะกลับไปที่อเมริกาเพื่อที่จะตามหาผู้หญิงคนนั้นเนี่ย มันก็ยากอยู่ดีอ่ะมันเป็นเรื่องของพรหมลิขิตแล้วอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเพราะว่าโชคชะตาไม่ได้นำมาให้คนสองคนมาเจอกันก็ได้
แสดงผู้หญิงนั้นต้องแอบชอบผู้ชายคนนี้ดิ
ก็ต้องขอบคุณนางที่นางอ่ะช่วยผู้ชายคนเนี้ย
ก็ดีใจกับพานด้วยที่ที่ไม่เป็นอะไรที่ปลอดภัยนะคะแล้วก็เออเสียใจด้วยที่ตามหาผู้หญิงคนนั้นไม่เจอนะคะแล้วก็เขาก็เป็นคนที่มีบุญคุณมากๆเหมือนกันนะขอบคุณทุกคนเหมือนเดิมนะคะที่ส่งเรื่องราวกันเข้ามานะคะค่ะไว้ยังไงไว้เจอกันตอนต่อไปนะคะบ๊ายบาย
อ่า
เปล่าเจ้าชู ก็เธอมันน่า